สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโซโลในภาควาโนะว่าในระหว่างในสงครามการต่อสู้ในภาควาโนะหรือแม้กระทั่งจบภาควาโนะไปแล้วตัวละครของโซโลเนี่ย เขานั้นน่าจะได้มีพลังอะไรที่พัฒนาขึ้นนะฮะในตอนที่โซโลนั้นต่อสู้ในภาควาโนะบ้าง ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องนี้กัน โดยเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ตัวละครของโซโลเราก็จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยตั้งแต่สองปี time skip มาก็จะไม่ค่อยเห็นโซโลนะฮะเอาจริงหรือว่าต่อสู้แบบจริงจังเลยสักครั้ง ซึ่งการต่อสู้ที่จริงจังมากที่สุดของโซโลก็น่าจะเป็นตอนที่เขาเนี่ย ต่อสู้กับพิก้าในตอนที่อยู่ที่เดโรซา ซึ่งในตอนนั้นก็จะเห็นได้ว่าโซโลนั้นเอาผ้าโพกหัว แล้วก็ได้โชว์พลังฮาคินะว่าโซโลเนี่ยมีความสามารถของฮาคิก่อนและพลังฟันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนแล้ว แต่ว่าในภาควาโนะนี่มันก็จะมีเรื่องราวนะฮะที่มันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับโซโลแล้วก็ตัวละครโซโลเนี่ยเขานั้นก็น่าจะมีบทบาทที่เด่นในภาคนี้ และนอกจากนี้ในภาควาโนะโซโลนั้นก็ยังได้ดาบใหม่ หรือก็คือดาบเอ็นมาที่เคยเป็นดาบโคสกิโอเด้งมาก่อน และที่สำคัญที่สุดก็ได้มีการบอกเอาไว้นะว่าดาบเอ็นมาเนี่ยเป็นดาบที่ยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นสีดำ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในเนื้อเรื่องในอนาคตนะฮะโซโลนั้นอาจจะได้เปลี่ยนดาบเอ็นมาให้กลายเป็นสีดำก็เป็นได้ และที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดโซโลเนี่ยสามารถเปลี่ยนดาบเอ็นมาให้กลายเป็นสีดำในภาควาโนะได้อะไรจะเกิดขึ้นนะฮะ เพราะว่าหลังจากที่ใบดาบถูกเปลี่ยนให้เป็นสีดำเนี่ยมันก็จะดูเหมือนว่าดาบเล่มนั้นก็จะมีความสามารถมากขึ้น อย่างเช่นในตอนที่โซโลนั้นได้ดาบชูซุยมาตอนแรกเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าการโจมตีเป็นคลื่นดาบโซโลเนี่ยมันก็จะมีความสามารถและก็พลังทำลายที่เพิ่มมากขึ้น และนอกจากนี้ดาบเอ็นมาในตอนที่ยังไม่ได้กลายเป็นสีดำเนี่ย มันก็จะมีพลังทำลายและก็พลังโจมตีที่เกินจำเป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดาบเอ็นมาได้กลายเป็นสีดำก็แสดงว่าดาบเล่มนี้เนี่ยก็น่าจะมีความสามารถและก็พลังทำลายที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งในตอนก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นได้ว่าโซโลเนี่ย ในตอนที่เขานั้นทดลองดาบเอ็นมาครั้งแรกก็จะเห็นได้ว่าเขานะฮะตั้งใจจะฟันแค่ต้นไม้แต่ว่าเขาเนี่ยก็ดันตัดปลายหน้าผาไปทั้งอันซะงั้น ซึ่งความสามารถนี้ก็จะเป็นคล้ายๆคลื่นดาบนะฮะที่เพิ่มระยะการฟันของดาบไปกับโซโลได้ และหลังจากนั้นโซโลนั้นก็ได้ฝึกฝนดาบเอ็นมาจนในที่สุดโซโลนั้นก็สามารถใช้ดาบเอ็นมาได้เหมือนกับปกติ เพราะว่าด้วยความที่ว่าดาบเอ็นมาแล้วก็ดาบวาโดจิมันจิเนี่ยเป็นดาบที่ถูกตีมาจากช่างตีเหล็กคนเดียวกัน มันก็เลยทำให้โซโลนั้นคุ้นเคยกับดาบเอ็นมาได้อย่างรวดเร็ว และนอกจากนี้เมื่อพูดถึงฉากฟันหน้าผาเนี่ย มันก็จะทำให้นึกถึงมีฮอคที่อยู่ในตอนสงครามมารินฟอร์ด ซึ่งในตอนนั้นมีฮอคนั้นก็ได้ทำการฟันธรรมดานะฮะ แต่ว่าระยะการฟันและก็ความรุนแรงของเขาเนี่ยมันก็จะมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก แต่ว่าโซโลในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นนะฮะ และถึงแม้ว่าโซโลนั้นจะสามารถฟันพิก้าได้ก็ตามเนี่ย แต่ว่าการฟันของโซโลในตอนนั้นก็ไม่ใช่การฟันธรรมดาเหมือนกับมีฮอค และนอกจากนี้โซโลนั้นต้องพุ่งเข้าไปใกล้ด้วยนะฮะเพื่อที่เขานั้นจะได้สามารถฟันพิก้าได้ เพราะฉะนั้นความสามารถของโซโลที่ยังขาดไปเนี่ยก็น่าจะเป็นความสามารถที่เหมือนกับมีฮอคในการฟันธรรมดานะฮะและสามารถโจมตีหรือว่าต่อสู้กับศัตรูในระยะไกลได้นั่นเอง เพราะว่าในภาควาโนะมันก็จะมีอยู่หนึ่งตัวละครฮะ ที่เป็นศัตรูแล้วก็ใช้ดาบซามูไรนั่นคือคิงเพราะว่าโดยปกติทั่วไปแล้วตัวละครของโซโลเนี่ยก็มักจะได้ต่อสู้กับอันดับสองของกลุ่มนะฮะซึ่งอันดับสองของกลุ่มไคโดนั่นคือคิง แต่ว่าคิงเนี่ยก็จะมีความสามารถของผลปีศาจที่สามารถบินได้ และถ้าเกิดว่าคิงนั้นใช้ร่างไฮบริดแล้วใช้คลื่นดาบในการต่อสู้เนี่ยตัวละครของโซโลที่ใช้ดาบในการต่อสู้ระยะใกล้นะฮะถ้าเกิดว่าเขานั้นไม่ใช้ท่าคลื่นดาบในการต่อสู้เนี่ยโซโลนั้นก็จะเสียเปรียบในการต่อสู้นี้เป็นอย่างมาก แต่ว่าก็อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะว่าโซโลในภาควาโนะเนี่ยเขานั้นก็จะมีดาบใหม่นั่นคือดาบเบนมา ที่มีความสามารถในการเพิ่มระยะและก็ความแรงในการโจมตีที่มากกว่าเดิม และก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้โซโลจะสามารถคุมมันได้แล้วด้วยนะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่ามีฮอคเนี่ยมีความสามารถในการฟันธรรมดาและเป็นคลื่นดาบที่มีทั้งระยะและก็พลังทำลายที่สูงมากๆมันก็เลยทำให้น่าคิดนะว่าตัวละครของโซโลเนี่ยเขานั้นจะสามารถใช้ดาบของเขาฟันธรรมดาได้เหมือนกับมีฮอคหรือไม่ เพราะว่ายังไงซาโซโลนั้นก็มีความฝันนะฮะว่าเขานั้นอยากจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโซโลยังมีพลังเทียบเท่ามีฮอคไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องยากมากๆที่โซโลนั้นจะทำตามความฝันให้สำเร็จ และก็อีกเรื่องหนึ่งในภาควาโนะนั้นก็จะได้มีการปูมาแล้วนะฮะว่าที่วาโนะนั้นก็จะมีการฝึกเรื่องวิชาริวโอหรือว่าที่คนภายนอกเรียกกันว่าฮาคิเกาะซึ่งตัวละครของโซโลนั้นก็มีความถนัดเรื่องฮาคิเกาะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้โซโลนั้นก็อาจจะมีฮาคิเกาะระดับสูงนะฮะที่ทำให้เวลาที่เขาเคลือบฮาคิไว้ที่ดาบเนี่ยมันอาจจะมีพลังที่ทำให้เขานั้นสามารถฟันศัตรูโดยที่ไม่ต้องสัมผัสตัวก็เป็นได้ อย่างเช่นในฉากที่โรเจอร์แล้วก็หนวดขาวนับปะทะกันนั่นเอง และถ้าเกิดว่าโซโลนั้นมีฮาคิเกาะระดับสูงขึ้นมานะฮะ นั่นก็หมายความว่าโซโลนั้นก็จะมีความสามารถในการฟันไคโดเหมือนกับเก้าปอกดาบแดง และเนื้อเรื่องมันก็จะลงล็อกพอดีนะฮะที่เนื้อเรื่องจะทำให้เขานั้นมีความสามารถในการฟันไคโดแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้ทำการต่อสู้ไคโดพร้อมกับลูฟี่ เพราะฉะนั้นความสามารถหลังจากนี้ของโซโลที่จะพัฒนาขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังคลื่นดาบและก็เรื่องราวเกี่ยวกับดาบเอ็นมาที่จะกลายเป็นสีดำนั่นเอง โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้จะเป็นการมาคุยเกี่ยวกับเรื่องราวความสามารถของโซโลที่จะพัฒนาขึ้นนะฮะในอนาคตหลังจากนี้เราว่าจบภาควาโนะไปนั่นเอง โอเคและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ